สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำการเล่นรูบิค Skewb นะครับ หรือภาษาไทยน่าจะเรียกว่ารูบิคข้าวหลามตัดนะครับ ใครที่อยากจะเล่นรูบิคชนิดนี้เนี่ยก็อาจจะต้องนั่งกันยาวๆนะครับ ข้อศอกข้อมืออะไรก็อาจจะด้านนิดนึง <laughs> มีแซวด้วยนะ <laughs> นี่เป็นวิดีโอแรกครับที่ผมพูดเล่น คือผมไม่รู้นะครับว่าเพื่อนๆเนี่ยเล่นออกมาเป็นแบบไหนนะครับ ตอนนี้รูบิคของเพื่อนๆนะครับ ฉะนั้นเรามาเริ่มต้นด้วยกันนะครับ ก็คือการเคลียร์ขาวนะครับ ให้สะอาดก่อนก็คือเอาขาวชิ้นมุมทั้งหมดนะครับ ที่เห็นลงไปข้างล่างก่อน แบบนี้นะครับ บิดลงไปเลย จะเหลือแค่ขาวชิ้นเดียวนะครับ ที่อยู่ตรงกลางนะครับ จากนั้นนะครับเพื่อนๆลอง ยกรูบิกขึ้นมาแบบนี้นะครับนำขาวไว้ด้านบนนะครับ และใช้มือขวานะครับ บิด จริงๆมุมที่บิดมันจะอยู่ข้างล่างนะครับ มุมขวาด้านล่างแบบนี้นะครับ หรือจะจับในลักษณะนี้ก็ได้ครับ แล้วบิดนะครับลองดูนะครับ ผลักไปครับ ผลักไปนะครับ ให้อย่างน้อยขาวขึ้นมา1ชิ้นนะครับ เพื่อให้ต่อด้านบนนะครับ แต่ถ้าไม่มีนะครับ แล้วก็พลิกหน้า1ครั้งนะครับ แล้วก็ ลองผลักดูสัก2ครั้งก็ได้ครับ ให้ต่อนะครับ แบบนี้นะครับ ที่เหลือนะครับไม่เป็นไรนะครับ ที่เหลือไม่จำเป็นจะต้องไปบิดเพิ่มแล้วนะครับ ขอแค่มีขาวขึ้นมาชิ้นเดียวพอนะครับ เอาทีละชิ้นพอนะครับ อย่าลืมนะครับ เพราะว่าถ้าเพื่อนๆมีขาวมากขึ้นมากกว่านี้เพื่อนๆอาจจะเล่นและสับสนไปเองนะครับ จากนั้นนะครับเมื่อเพื่อนๆได้สีขาวที่เป็นมุม1มุมแล้วนะครับ สิ่งต่อไปที่เราจะทำนะครับ ก็คือพาขาวขึ้นมา ให้ครบทั้งหมดนะครับ แต่มีเงื่อนไขว่าด้านข้างของมันจะต้องถูกด้วยนะครับ แบบนี้นะครับ สีส้ม ตัวนี้ก็ควรเป็นสีส้มแล้วก็สีขาวนะครับ อย่างที่ผมบอกครับ ผมจึงไม่แนะนำให้เพื่อนๆเอาขาวขึ้นมาอีก นะครับ อยากให้เอาขึ้นมาโดยเป็นขั้นเป็นตอนมากกว่านะครับ จะได้ไม่งงนะครับ ตอนนี้เราได้สีขาวเป็นเหลี่ยมแบบนี้นะครับ แล้วก็จะนำมันไปไว้ฝั่งตรงข้ามกับด้านที่เรามองนะครับ จากนั้นเราจะมองในมุมเป็น ระนาบยาวแบบนี้นะครับ สิ่งต่อไปที่ผมจะทำนะครับ ผมก็จะหาชิ้นมุมตัวต่อไปนะครับ คือสีขาวกับสีที่อยู่ด้านข้างนะครับ ผมจะขอเป็นสีที่อยู่ด้านซ้ายมือก่อนนะครับ สีขาวกับสีอะไรครับ ที่อยู่ติดกันสีส้มนะครับ ผมก็จะพยายามมองหาสีส้มขาวนะครับ เพื่อมาอยู่ตำแหน่ง ตรงกลางข้างล่างนี้นะครับ ก็คือมุม F ข้างหน้าเรานะครับ แต่ตอนนี้ผมเห็นแล้วนะครับ ว่าสีส้มอยู่ตรงนี้ส้มขาวนะครับ ทีนี้เพื่อนๆมองตรงนี้ครับ แกนตรงหน้าเรานะครับ สามารถหมุนได้นะครับ อย่าลืมนะครับ สามารถหมุนได้แบบนี้นะครับ ทีนี้ ผมเห็นแล้วนะครับสีส้มขาวผมอยู่ตรงนี้นะครับผมจะนำมันมาตรงกลางข้างหน้าเรานะครับผมก็จะบิด นะครับลองเช็คสีดูนะครับว่าของเพื่อนๆมีสีที่ต้องการนั้นอยู่บนมุมทั้งสองนี้หรือเปล่านะครับ ถ้ามีนะครับก็ให้นำมาวางไว้ด้านหน้า ของเรานะครับ โดยที่แกนหมุนจะอยู่ด้านล่างนะครับทั้งสองฝั่งเลย สมมุตินะครับสมมุติว่าผมจะบิดในมุมนี้ผมต้องการสีที่อยู่ข้างบนนะครับ ตรงนี้นะครับมาไว้ข้างหน้าผมผมก็จะบิดที่มุมล่างนะครับแบบนี้ก็จะมาแล้วนะครับตอนนี้ผมยังมองมุมตรงอยู่นะครับก็คือลูกศรอยู่ปลายสุดนะครับสีที่ขึ้นมาไม่สำคัญนะครับแต่ถ้าสมมติเพื่อนๆจะเอาลงมาก็ได้นะครับบิดที่แกนข้างล่างนะครับสมมติจะเอาสีนี้ลงมาข้างหน้านะครับบิดขวาลงแบบนี้นะครับก็มาแล้วนะครับ ทีนี้ของผมอยู่ตรงซ้ายนะครับซ้ายบนผมก็จะบิดที่แกนด้านซ้ายนะครับ ลงมาแบบนี้ นะครับ จากนั้นนะครับสิ่งต่อไปที่เราจะทำนะครับก็คือการเช็คสีซ้ำนะครับก็คือขาวส้มใช่ไหมครับ สิ่งที่ผมหานะครับขาวส้มมาอยู่ด้านหน้าผมแล้ว แบบนี้นะครับ ทีนี้ขาวดันไปอยู่ข้างล่างนะครับผมจำเป็นจะต้องหมุนในแกน F นะครับ เพื่อให้มันโผล่ขึ้นมาเป็นขาวส้มนะครับตรงนี้นะครับมุมนี้นะครับ ขาวอยู่ด้านล่างนะครับทีนี้ผมจะต้องบิดมันขึ้นมาก่อนนะครับในมุม F แบบนี้เลย แต่ตอนนี้เป็นสีอะไรครับขาวเขียว ตรงนี้ขาวส้มยังผิดอยู่นะครับจะต้องบิดให้เป็นขาวและส้มขึ้นมาโผล่นะครับแบบนี้นะครับ ทีนี้เพื่อนๆสังเกตอย่างนี้นะครับสีส้มเนี่ยมันอยู่ซ้ายมือของผมส่วนสีขาวอยู่ขวามือนะครับเวลาเราจะเล่นนะครับเราจะให้ความสำคัญกับสีที่ไม่ใช่สีขาวนะครับคือสีส้มนั่นเองหรือเป็นสีอื่นๆก็ได้นะครับแล้วผลักมันขึ้นไปในด้านที่มันอยู่นะครับอย่างเช่นตอนนี้สีส้มอยู่ซ้ายมือถูกไหมครับ นี่นะครับขาวส้มอยู่ตรงนี้นะครับผมก็ต้องให้ความสำคัญที่ส้มนะครับก็คือ ซ้ายขึ้นแบบนี้ นะครับ ทีนี้เราก็จะได้แล้วนะครับ2ตำแหน่งนะครับก็คือมุมและก็สี ข้างๆตรงกันนะครับ ต่อไปนะครับผมจะไม่ขยับลูกซ้ายขวานะครับ และยังมองในแนวดิ่งเหมือนเดิมนะครับต่อไปสีขาวและสีอะไรครับอยู่ทางด้านขวามือ สีน้ำเงินนะครับผมจำเป็นจะต้องหาสีขาวน้ำเงินนะครับตอนนี้มันอยู่ตรงกลางแล้วนะครับ ผมสามารถเล่นได้เลยนะครับตอนนี้ สีน้ำเงินอยู่ทางไหนครับ อยู่ทางขวามือผมนะครับต้องการจะขึ้นไปด้านขวานะครับแบบนี้นะครับ แต่สำหรับเพื่อนๆบางคนนะครับตั้งคำถามนะครับทำไมทำแล้วไม่ได้นะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าถ้าสมมุติเป็นแบบนี้ล่ะ แดงขาว นะครับผิดนะครับแบบนี้ผิดน้ำเงินตกไปอยู่ข้างล่างนะครับ ฉะนั้นเราต้องเช็คสีให้ดีนะครับเราจะเล่นสีใดนะครับแล้วก็พลิกสีนั้นขึ้นมานะครับ ให้เป็นคู่กับขาวนะครับแบบนี้ ขาวน้ำเงินนะครับ จากนั้นนะครับน้ำเงินอยู่ด้านขวาใช่ไหมครับผมก็ผลักไปด้านขวาเพื่อจะให้ขึ้นไปอย่าลืมนะครับมองในระนาบตรงนะครับ แบบนี้ผลักขึ้นไปแบบนี้นะครับ แล้วก็จะได้สีน้ำเงินที่ต่อกันสวยงามนะครับ จากนั้นนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าสีขาวอีกชิ้นสุดท้ายเนี่ยอยู่ด้านซ้ายมือข้างล่างนะครับ ทีนี้พอเราจะบิดสีเขียวก็จะพังนะครับ คราวนี้ก็ไม่ได้นะครับฉะนั้นมันจะเหลือแค่มุมเดียวนะครับชิ้นสุดท้าย จะเหลือแค่มุมเดียวที่สามารถบิดได้ก็คือแกน F บิดจนกว่าสีขาวจะขึ้นไปด้านบนนะครับแบบนี้นะครับตัวสุดท้ายเราจะไม่เอาไว้ข้างล่างอีกแล้วนะครับแต่เราจะพามันขึ้นไปข้างบนเลยถึงแม้มันจะไม่เป็นสีขาวต่อเรียงนะครับ แบบนี้ เห็นไหมครับ จากนั้นเมื่อมันไม่ต่อเรียงนะครับมีสูตรแก้นะครับ ตรงนี้เป็นแกน F นะครับเตรียมตัวเข้าสูตรครับเป็นสูตรแก้นะครับแก้ให้ขาวพลิกขึ้นนะครับผม เตรียมตัวนะครับ เริ่มสูตรครับ ขวาขึ้น F ตามเข็มนะครับ จากนั้นขวาลง ตามด้วย F ทวนเข็มนะครับขึ้นไปแบบนี้นะครับสีก็จะต่อสวยงามนะครับแต่ถ้าของเพื่อนๆท่านใดนะครับเล่นมาถึงตรงนี้แล้วมันยังสีขาวยังอยู่ข้างๆนะครับก็ใช้สูตรเดิมนะครับข้างขวานะครับ ขวาขึ้นใช่ไหมครับ F ตามเข็ม แล้วก็ขวาลง F ทวนเข็มนะครับ สุดท้ายมันก็จะขึ้นไปข้างบนสวยงามนะครับ แต่เนื่องด้วยการเล่นรูบิกชนิดนี้นะครับการบิดจะค่อนข้างลำบากและแปลกมากนะครับฉะนั้นผมจะตัดเป็นตอนๆนะครับสรุปนะครับสิ่งที่เราได้ในวิดีโอนี้ก็คือขาวเต็มนะครับแล้วก็ข้างๆถูกนะครับข้างๆสีต่อกันถูกต้องนะครับ ส่วนสีน้ำเงินที่เห็นเต็มแบบนี้นะครับไม่เกี่ยวนะครับอันนี้ถือว่าฟุกนะครับ ประเด็นของวิดีโอนี้คือให้สีขาวเต็มแล้วก็มุมด้านข้างถูกต้องนะครับสำหรับวิดีโอนี้สวัสดีครับ